แดกแม่ง บิน อุ๊ย อะ เฮียละ หืม เสียงอะไรอ่ะ จิมมี่ ทำใจกันแตกอะ มึงอยากตายใช่ไหมจิมมี่ไอ้สัตว์มึงทำอะไร
เจ็ดวิธีสั่งสอนลูกคุณ วิธีที่หนึ่งสั่งสอนแบบนักล่า
อะ เฮียละ มึงตายจิมมี่
วิธีที่สองสั่งสอนแบบทหาร
อะ เฮียละ จิมมี่ ทำอะไรแตก ลาก่อนจิมมี่
สามแบบหลอนๆ
อะ เฮียละ มึงรู้จัก Silent Hill ไหม
วิธีที่สี่ทำให้ตกใจ
อะ เฮียละจิมมี่
ห้าสอนแบบกวนตีน
อะ เฮียละไอ้จิมมี่
เอ้ยแค่ล้อเล่นนี่เอ้ยล้อเล่นใช่ ล้อเล่นไอ้จิมมี่ไอ้ควายโดนกูหลอกเหี้ย วิธีที่หกสีชมพู
อะ เฮียละ
วิธีที่เจ็ดสอนแบบสุภาพ
อะ เฮียละ จิมมี่ทำใจกันแตกอะ ไม่เป็นไรลูก คราวหน้าระวังด้วยนะ เปลี่ยนใจละมึงตาย